สบายดีแม่เฒ่า
สบายดี
เฮือนแม่เฒ่าขายเครื่องบ่
ขายข้าวต้มขนมเล็กน้อยนี่แหละลูกเอ้ย
แม่เฒ่าอยู่กับไผนี่
ผัวก็บ่ได้มานำมาเชื่อพระเจ้ามาเข้าโบสถ์อยู่นี่
และแม่เฒ่าเป็นคนบ้านไหนจ้ะ
น้องก็ลอง
เป็นคนบ้านกะลอง
อืมแล้วมาเชื่อพระเจ้ามาเข้าโบสถ์อยู่นี่
และ แต่บ้านบ้านน่ะบ่ได้เข้าพระเจ้าบ่
บ่
แล้วเป็นหยังคืออยากมาเข้าพระเจ้า
โอ้ยลูกเอ้ยเพิ่นเว้าว่าเป็นบ่จบบ่ดีหั้นแหล้ว
อ๋อ
แล้วเพิ่นว่ามีโบสถ์อยู่นี่ตั้งโบสถ์อยู่นี่แม่ก็เลยมาเชื่อพระเจ้าอยู่นี่
แบบเขาเจ้าว่าบ่ดีนะบ่
เออเขาเจ้าเว้าว่าบ่ดีแล้วมาเชื่อพระเจ้าเขาเจ้าว่าแม่น่ะไปเฮียนอยู่หันเฮียนอยู่นี่แม่บ่ได้เฮียนในไส
เข้าศาสนาพระเยซู
เออเออเขาศาสนาพระเยซู
แต่บ้านเกิดเจ้าน่ะแบบว่าสัตว์ถือศาสนาพุทธ
เออ
แล้วคืออยู่คนเดียวตอนนี้
เอออยู่คนเดียว
และลูกเต้าด้วยจ้ะ
ลูกเต้ากับ ลูกมีลูกสามคนผู้หนึ่งก็ไปเอาเมียอยู่บ้านกอกแรงผู้หนึ่งก็สู่อยู่ในเพื่อนหัน ผู้หนึ่งก็อยู่กรุงเทพ
อ๋อ
และแม่น่ะมาผู้เดียว
มันอาศัยอยู่คนเดียวบ่
อืมมาอาศัยอยู่คนเดียว ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็บ่ได้เมื่อเฮ็ด
และอัน
ลูกชงข้าวให้กิน
เดินนั่นนี่ฮะเดินพระจะอยู่
เดินอันนี้แบบว่าเขาเจ้ามาอยู่ก่อนแล้วมาขออยู่นำเขาเจ้า
อ๋อ
มาขออยู่นำเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าก็ให้อยู่หากอันเฮานี้แหละก็ผู้อื่นอีกมาอยู่แทนแบบเอาดินโครงการดินอันนั้นนะ
คล้ายๆดินรวมเนาะ
เออดินรวม
แบบว่าผู้ใด เฮือนนี่ก็แม่นบ่นี่
เฮือนอันนี้หักกะ เอามาแต่บ้านผู้นำก็แต่ก่อนหั้นลูกมาอยู่นำมาอยู่นำแล้วก็ แม่ก็ อยู่เฮ็ดขายเครื่องขายหยังหัดสิเอาขึ้นไปโฮมบ่อนเดียวกันผัดมันบ่มีบ่อนนอนลูกผัดมานำมาแล้วเพิ่นก็เลยไปกรุงเทพแม่ก็เลยอยู่ผู้เดียว อยู่ไปกินไปเออมาอยู่นำแล้วก็เพิ่นไปกรุงเทพ
แต่ก่อนลูกมาอยู่นำ กำหนดก็เจ้ามีบ่ว่าให้ให้หนีจากนี่
บ่บ่มี
อยู่ตลอดไปเลย
อยู่ตลอดไปเลยคันบ่ผิดบ่เลวกันปกครองเพิ่นก็อนุญาตให้อยู่คันว่าผิดบ่เลวกันแล้วก็ผิดของต้องเถียงกันก็ญาติแย่งกันแล้วก็ เพิ่นก็มาอบรมเฮาบ่ให้ผิดบ่ให้เลวกันแบบว่าดินอันนี้ดินบ่แม่นไผบ่ได้เป็นเจ้าของเพิ่นว่าจั่งซี้ดินโครงการ นะก็อยู่ไป มาขออยู่นำเขาเจ้า
อ๋อ และขายเครื่องอันนี้มื้อหนึ่งได้หลายปานใดเนาะ
โอ้ยลูกเอ้ยคันได้ขายก็กำไรหลายปานใดขนมนี่กำไร สองพัน กีบ น้ำมันนี่คือกันเอามาน่ะ แก้วหนึ่งอยู่ปั๊มหามัน เก้าพัน เก้า สิบเก้าบ่ สิบเก้าบ่หรือ เก้าพัน เออเก้าพันเออสิบเก้าพัน
สิบเก้าพันน้ำมันรถ
ได้หลายปานใดกำไรน่ะ
เบนซิน
สี่ห้าพันกีบ อ่าขายไปดีกว่าเฮาอยู่ลูกเอ้ยเฮาบ่จักแนวหาจักสิไปหาวัดใด
อ๋อ
บ่จักแนวหาเงินหาคำบัดอยู่ไปไปดีกว่าอยู่ละล่าเพิ่นเพิ่นเก็บประกันผอกประกันภัยเชียร์ล่าเชียร์ลวงน้ำหมู่แน่ ปัดเฮาผัดบ่มีลูกเอ้ยจักสิไปหาในไสบ่จักบ่อนหาเฒ่าเลย
อันนี้ขายน้ำมันมีน้ำมันเบนซินน้ำมันกาซวนดีเซลเนาะพี่น้อง อ่า ขวดจั่งใดไม่เท่าอะนะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
อืม
น้ำมันแดงด้วยจ้ะ
คือกัน
สิบเจ็ดคือกัน
อืม
อ๋อก็กำไรก็บ่
กำไรกันมินๆลูกเอ้ย
พอได้เฮ็ด
หายเบิ่งหันอันน้ำมันสองแสนหันได้ได้ครึ่งแก้วมันแพงคือกูมื้อนี่
สมมุติว่าซื้อสองแสนกีบได้กำไรจักพัน
ได้สิบห้าพัน
สิบห้าพัน
อืม
ปาเนาะพี่น้องสองแสนกีบได้
อืมได้สิบห้าพันกำไรมันหันหักบ่จักแนวเฮ็ดลูกเอ้ยอยู่ก็อยู่ไปละล่าผัวก็เฒ่าแล้วเพิ่นก็บ่ได้มานำเพิ่นก็ว่าเพิ่นปะเฮือนปะชานเมื่อยมาเสือผู้เดียว
หนึ่งหมื่น ก็เลยมาอยู่คนเดียว
อืมก็มาอยู่คนเดียว
และแต่ละมื้อก็มีคนมาซื้ออยู่บ่
เออก็มีอยู่
เด็กน้อยบ่
มือ อืมมือมีมือบ่มีลูกเอ้ยหักดีกว่าอยู่ละล่าหั่นนะนั่งอยู่ปะนั่งอหลีบ่จักแนวหาสิไปหาในไสเฒ่าแล้วหาเงินหาคำบ่ได้แล้วลูกเอ้ยเฮ็ดไปนี่แล้ว
ก็หมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่เนาะ
เออหมู่บ้านกับหมู่บ้านบ่ใหญ่ผัดขายผัดหลายบ่อนขายหันก็ขายนี่ก็ขายมีลางมื้อก็ได้สิบพันยี่สิบพันมีลางมื้อก็บ่ได้
ก็คือหลายนะพี่น้อง
เออ
หมู่บ้านเพิ่นนี่ประมาณสามสี่สิบหลังคาเรือนนี่แหละ
อืมประมาณนี้แล้ว
แต่ว่าคนขายนี่
ผัดมันหลาย
ประมาณสามห้านบ่
อืมสามสี่บ่อนเลยเด้
สามสี่บ่อนนะพี่น้อง
อืม
คำบ่หลายก็สมมุติเบิดบ้านเจ้านี่บ้านสี่สิบหลังคาเรือนเนาะสามสิบสี่สิบ
อืมอืม
ขายแต่เจ้าผู้เดียวยังได้ขายเลย
เออก็ยังได้ขายอยู่อันนี้มื้อละสิบพันยี่สิบพันก็มื้อได้มื้อบ่ได้ก็บ่ได้หักหอยปะเมียน
ส่วนหลายจะเป็นยาสูบเนาะ
เออ
ยาสูบแล้วก็กาแฟ
ยาสูบ อืมกาแฟ
ขนมเล็กน้อยน้ำมัน
เออเท่านั้นแหละ
กาแฟนี่คนก็มากินบ่
มากินมีลางมื้อก็มากินมีลางมื้อก็บ่มากินมันหลายบ่อนกินลูกเอ้ยมันคนหลายคนหลายบ่อนขายหันก็ผัดขายนี่ก็ผัดขาย
แล้วเวลาข้าวเบิดก็ลูกมาส่งข้าวบ่
เออมาชงคันบาดเขาเจ้าบ่มาชงกันเอาน้ำเอื้อยน้ำน้องหมู่นี้แล้วกิน
ก็คือมีเอื้อยน้องอยู่
เออ
อ๋อหลังนี้บ่มีคนอยู่บ่
บ่
หลังนี้ก็เจ้านอนบ่
เออหลังนี้แม่นอน
อ๋อ
ไปหาช่วยเหลือคนทุกข์ยากบ่ลูก
แบบว่าตามหาพี่น้องแหน่
เออเออเออ
แบบผู้ใดบ่เห็นหั้นนะ
เออนะ
บ้านเจ้ามีบ่
มีหั้นแหละน้องเขาน้อยโลแลบ่เห็นนี่
อ้าว
คนหักคนข่อยหันคนอยู่บ้านนากระเชาะแต่มาเอาผัวอยู่นอกกะล็อกมาเอาผัวอยู่นอกกะล็อกระบาดนี่หันน้องข่อยหันชื่อหันชื่อคูณแม่ตายก็บ่ได้มาพ่อตายก็บ่ได้มาบ่รู้จักพ่อแม่ตาย
เจ้าหั้นอยู่บ้านนากะเซาะ
เอออยู่บ้านนากระเชาะแล้วมาเอาผัวอยู่น้องกะล็อง
แล้วอันบ้านนากะเซาะนี่คือน้องเจ้าอยู่หั้น
เออน้องข่อยหันอยู่นากระเชาะชื่อหันชื่อคูณ
ชื่อคูณ
อืม
ไปจักปีล่ะ
โอ้ยคันเว้าแล้วไปบ่ฮอดแล้วบ่สิบปีสาวปีบ่จักกกบ่จักปลายจักตายจักยังบ่จักเลยเท่าเดียวนี้แต่ก่อนข่อยบ่ได้มาเชื่อพระเจ้านี่ข่อยไปบะบะถัดโพนนี่ไปบะถัดโพนช่องเถื่อสามเถื่อหักบ่เห็นบ่เห็นเลยเท่าเดียวนี้จักตายจักยังบ่จักเลยไปบะให้มาคำบ่ได้ตายแล้วให้พ้นให้ผู้มาว่ะคันยังเป็นคนยังเป็นชีวิตอยู่ชะม้อยเลยเท่าเดียวนี้
แล้วเจ้าได้ไปเบิ่งนางเทียมอยู่บ่
บ่คำมาอยู่กับพระเจ้าบ่ได้ไปเบิ่งหยัง
บ่แบบไปเบิ่งหมอดูหมอเดาหั้นได้
เออ
แล้วพ่อแม่เพิ่นยังอยู่บ่ซะตอนนี้
คัน พ่อแม่น่ะเสียเบิดแล้วแม่ตายก็บ่เห็นพ่อตายก็บ่เห็น
โอ้
ไปหันไปตั้งแต่พ่อแม่ยังบ่ได้ตาย
ไปตั้งแต่อายุจักปีเนาะแม่เฒ่า
ประมาณเด้อประมาณสิว่างสิบห้าสิบหกนี่แหละอืม
เป็นผู้หญิงเนาะ
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชาย
อืม
ไปแล้วแบบไปนำหน้านายหน้าแหละเนาะ
บ่ไปเอง
ไปเอง
อืมไปเองนะแต่บ่จักบ่อนอยู่แต่บ่จักบ่อนเซา
หมายถึงลงเฮือนไปแล้วก็สมิธชะม้อยเลยบ่
อืมมิชะม้อยเลย
อ๋อชื่อคูณเป็นผู้ชายเป็นน้องของเจ้าแท้ๆเนาะ
เป็นผู้ชายเออน้องเลือดชายเดียวอันเดียวกัน
และพี่น้องเพิ่น
มีผู้ชายผู้เดียวเท่านั้นโลด
ผู้ชื่อคูณนั่นบ่
เออ
และเจ้ามีพี่น้องจักคน
มีเอื้อน้องหันมีเอื้อน้องสามคนผู้หญิงเขาน้อยนี่ก็ก้วนผู้ที่สองล่ะก็เกี้ยนผู้ที่สามน่ะก็ตูนแล้วก็คูน
คูณ
น้องหล่าหันเป็นนางตูน
อ๋อแต่น้องหาพี่น้องอยู่กันเบิดเนาะ
บ่พี่น้องหันบ่ได้อยู่นำกันเบิดผู้น้องหักอยู่กรุงเทพ
อืม
ผู้น้องหล่าหักอยู่กรุงเทพพ่อแม่ตายก็บ่จักเลยแม่ตายก็บ่เห็นพ่อตายก็บ่เห็น
อ๋อ
หากจักตายจักหยังก็บ่จักอีก
อ๋ออ๋อ
ติดต่อหากันบ่ได้แล้วก็จักว่ายังหรือว่าบ่ยัง
อ๋อ
คันแต้มติดต่อได้ก็เพิ่งนะกว่า
แม่นเดี๋ยว
หาซอยแหน่ลูกเอ้ยอืม
ข้อยสิช่วยประกาศตามหาให้เนาะ
เออว่ายังอยู่บ่หรือว่าบ่ยังเอ้ยน้องก็เป็นห่วงคือกันบ่แม่นบ่เป็นห่วงหักบ่จักบ่อนนำบ่จักบ่อนตาม
อ๋อ และตอนแรกๆรู้ว่าเพิ่นอยู่บันไดไปไทยใหม่ๆ
ไปไทยกับ แม่นว่าฮู้ก็แม่นบ่ฮู้ก็แม่นหักโทรหาน้องหักโทรหา โทรหาน้องว่าแบบว่าอยู่ไสอยู่ไส แล้วก็มายามน้อง มายามน้องบัดนี้ไปบัดนี้บ่เห็นเลยเท่าเดียวนี้
อ๋อ บ้านเกิดบ้านนากะเสาะเนาะ
อืมบ้านนากระชอ
ชื่อแม่เพิ่นจั่งใดก็
ชื่อแม่หันชื่อไลชื่อพ่อหันกิ
ชื่อแม่ไล่ชื่อพ่ออากิได้เสียไปแล้วเนาะ
อืม เออ
เสียนานแล้วบ่
เหิงเติบและพ่อก็สิห้าปีเลยเด้นี่แม่เสียก่อน แม่น่ะประมาณ
อ๋อ
ฮอดสิบปีแล้วบ่จักแล้วแม่นี่ พ่อหาประมาณสี่ห้าปีนี่แหละพ่อ
คือเสียไปแล้วเนาะ
อืม
แต่เฮือนมูลเฮือนมังผู้ใดจะอยู่
น้อง
น้อง
ผู้ทิศข่อยโลดอยู่
อ๋อ ก็มามื้อนี้ก็เป็นการประกาศหาน้องให้เพิ่นเลยเนาะพี่น้องที่แรกก็บ่ได้รู้ดอกว่าน้องเพิ่น เสียเนาะก็คือมาแวะถามเพิ่นแล้วเพิ่นว่าน้องเพิ่นเสียหลายคนบ่หมู่บ้านเจ้า
เอื้อยน้องหัน
บ่อันคนที่เสียนะ
บ่บ่บ่มีดอก
มีแต่น้องเจ้านี่
อืม
อ๋อ บ่มีรูปบ่ รูปก็อยู่บ้านบ่เด้
จังว่าแล้วกันฮูกก็สิอยู่บ้านพู้นแหละก็สิมีหั้นแหละฮูกหั่น
อ๋อ
ก็สิอยู่นำน้องหั่นสิมีอยู่ดอก
ความคิดของเจ้าก็คิดว่า ยังบ่หรือบ่ยัง
บ่จัก
บ่จัก
อืม คันว่ายังก็ ติดต่อมาแล้วว่าอันนี้ผัดว่าติดบ่ติดต่อหาก็บ่ได้หั้นนะสะม้อยอยู่นั่น
ส่วนหลาย คนที่ข้อยเคยตามหานี่ก็ส่วนหลายก็ยังได้
เอออันนี้ก็จักว่าสิยังก็เอาลูกเอาเมียแหละสิอยู่นำลูกนำเมียน่ะบ่หรือว่าแนวใดแหละ
บ่ค่อยเป็น แม่น แม่น ประมาณนั้นแหละคิดว่ายันไปได้ลูกได้เมียเนาะ
เออตกไกลไปหน้าผัดพออยู่ผัดอยู่ไปซะก็บ่คิดซะว่าเอื้อยน้องหั้นเป็นห่วงบ่หรือบ่เป็นห่วง
แม่น พ่อแม่ก็คือสิเป็นห่วงเนาะ
เออพ่อแม่ให้เป็นห่วงอยู่แล้วของลูกชายผู้เดียว
อ๋อ ก็เพิ่นก็จำเสียเนาะ
เออ
เดี๋ยวจั่งใดก็สิช่วยประกาศตามหาให้เพิ่นเนาะพี่น้อง ประกาศตอนนี้ล่ะเจ้าน่ะชื่อหยังล่ะ
ชื่อกวน
ชื่อกวนเนาะผู้เป็นเอื้อยอยากตามหาน้องชายชื่อ
คุณ
ชื่อคูณเนาะอายุประมาณสักสามสิบเนาะ
เออ
สามสิบกว่าๆสามสิบนิดๆเนาะพี่น้อง จักมื้อไปเอาเครื่องมาขาย
โอ้ยไปเดือนไปเอาเทื่อนึงลูกเอ้ยมันบ่พอได้ขายหลายหั้นแหล้ว
เป็นเดือนหนึ่ง
อืม
โอ้ เดือนนึงจะไปเอาเทื่อหนึ่ง
เออ
น้ำมันนี่ได้ขายดีเนาะ
ก็บ่ดีคือกันหลายบ่อนขาย
อ๋อ สิซื้อซอยเพิ่นเนาะ มักถั่วดินขายจั่งใดเนาะ
ถุงละพัน
ถุงละพันบ่ เอาห้าถุง มาซื้อเครื่องบ่
แม่นเอากินข้าวกาแฟนี่แหละ
ฮะ อ๋อ
ไปสัมภาษณ์เพิ่นมันบ่เจ้าอันอยู่ใช่ก็
นะอยู่แถวห้วยยาง
อ๋อบ่พรบ่
แม่น
เฮาก็อยากเว้านำลูกแต่ว่าเพิ่นอยู่ไกล
อ้าว
ลูกเพิ่นบ่เห็นจักได้ปีนะอันลูกลุงก็อยู่นี่นะของแรงอะลุงกี
อ๋อ
เอาอันนั้นดา
โอ้ย เห็นบ่เห็นกับเจ้าต้อง
เออ
สัมภาษณ์กับเพิ่นโลด
มันบ่เฮากันแม่นอยู่แต่ว่าลูกหลานไปเขาเฮาก็บ่ได้เห็นกับเขาเฮามาสู่เมียนำหลังนะ
พระเจ้าอวยพร
เพิ่นมากินกาแฟเพิ่นเห็นบ่พรเพิ่นก็อยากให้ตามลูกเจ้าบ่
หลาน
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 เออ หลาน
หลานแท้ๆนี่บ่
หลานแท้ๆเลยลูกลุงกีนี่บ่เห็นหั่นล่ะไปแต่เขานั้นบ่เห็นจักตายจักหยังชื่อนางแป้งขี้แมงวันอยู่นี่นางแป้ง
นางแป้ง
นางแป้ง
ไปไทยอายุจักปีตอนไปแรกๆ
อายุสิบปลายนี่แหละ
สิบปลายปี
แม่น
มีบ่
เป็นหลานเนาะ
เป็นหลาน
มีบ่หู
มีนะอยู่นำลุงพุ่น
ฮู้เพิ่นมีบ่
มีนำลุงอยู่คงแรงพุ่นใด
โอ้อยู่พกแรงบ่เนาะพี่น้อง
เออ คันว่าไปฮอดของแรงนี่ได้อายแล้วนี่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 อายแล้วนี่นี่นี่ผู้ย่างก่อนนี่
อ๋อ อ๋อ
เพราะว่าผู้นั้นหันมันระยะมันตอนนั้นนั่นไปไทยเขาก็บ่ให้ไปเนาะแล้วเขาลักไปนี่นะอายุสิบปลายปีลักไปกับสาวนางนี่วันนี้สาวนางเดี๋ยวได้เมื่อเทื่อนึงเราบ่เมื่อเลยที่มึงวันจับอยู่นี่นี่ที่มึงวันจับ
ลักไป
โอ้
อยู่นี่
โอ้โอ้
อ่าแม่เฒ่าเราหันนั่นเชียร์แล้วแต่ว่าชื่อแม่เฒ่าหันแม่เฒ่ารอง
แม่เฒ่ารอง
เออแม่เฒ่ารอง
บ่อันชื่อพ่อชื่อแม่ว่าจั่งใดก็
กิแก้วเออชื่อเดิมมันเอฟเออชื่อเดิมมันชื่อเอฟนะ
กิแก้ว อ๋อ แล้วเพิ่นมีพี่น้องจักคน
ก็มีอ่าป้าแม่ผู้นี่เนาะนางรองอ่าชื่ออันนั้นแล้วก็ลุงกิกิแก้วหันแล้วก็ติงก็เสียแล้วนี่อุ่นก็เสียแล้วเดี๋ยวยังแต่เมียคอยหันนางซ้อน
อ๋อ
อุลลานะ
คุณชะพวกอา
ผู้น่ะสาวน่ะสาวของเขา
อา อืม
เออสาวนี่เนาะอาบ่หรือแต่สาวอาเนาะ
อืมอา แล้วของน้องพ่อ
แม่นแหละน้องน้องน้องพ่อแม่นแหละอาแต่ว่าบ่จักแนวสิว่าจักสิหาแบบใดจักตายจักหยังแต่ว่าข้อยเชื่อว่าบ่ตายแต่ว่ายันบ่จักทางมาซื่อๆ
อืม
เพิ่นได้เรียนหนังสืออยู่บ่
โอ้ยตอนตอนนั้น เขาก็มาบ่ทันเนาะเขาไปแล้วเขาน้อยจะหามาสู่เมียนำหลังเขา
อ๋อ น่าจะบ่ได้เรียนดอกเนาะสมัยแต่ก่อน
นะ บ่บ่ทันได้เฮียนดอกบ่ทันได้เฮียนดอก
อ๋อ
จังว่าจักสิเฮ็ดจั่งใดจังสิเห็นหั่นนะ
และอันทางครอบครัวของเพิ่นน่ะได้ไปหาเบิ่งหมอดูหมอเดาอยู่บ่
มันก็ไปอยู่แต่กี้ไป
ไปก็ยังบ่
เออมีมีเทื่อหนึ่งเขาให้เขาเขาเว้าว่ามีชื่อแป้งแต่ว่าพ่อเรากัดตอนนั้นหั่น เมียก็เสียแล้วเลยว่าบ่ได้วุ่นวายนำมันลูกเลยนะก็เลยว่าเสียไปเลยนะจักสิแม่นแป้งตัวนั้นยังบ่
แบบว่ามีคนอื่นๆได้ยินข่าวว่าชื่อแป้งน่ะบ่
แม่นแม่นนะ
แต่ตอนนี้พ่อแม่เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่
ยัง
ยังแต่พอ
เออยังยังที่พ่ออยู่อั่นของแรงนั่น
ไปชูเมียอยู่กอกแรก
บ่อนโรงเรียนหั่นเด้บ่อนตลาดนัดหั่นแล้วเขาหั่นถามหาว่าชื่อกี่แก้ว
กี่แก้ว
กี่แก้ว
แล้วแม่นเฮือนพ่อของเพิ่นเลย
แม่นแม่นเฮือนพ่อโลดๆเอาเมียเมียใหม่อยู่หั่นนั่นนะ
อ๋อ เจ้าเจ้า
เออเขาเอิ้นว่าพ่อบักพานกันชื่อเดิมมันพ่อบักพานนั่นนะ
อ๋อ
แม่นโลดเจ้าเข้าไปหั่นแล้วก็ถามละเอียดโลด
อ๋อ
และเอารูปเพิ่
อ๋อ
ของเพิ่นอืม
นนั่น ส่งไปแล้วบัดนี้ลูกเราเห็นนั่นรูปพ่อเราสิจื้อหั่นนะแต่ว่าเฮานี่เออโทษว่าเขาก็บ่อยากจื้อเฮาก็บ่ได้เห็นหน้าเขาหั่นนะ
อ๋ออ๋อ คล้ายๆแบบว่า
อืม
เจ้ามาเอาเมียบ่
แม่นมาสู่เมียอยู่นี่แม่นแล้วเขาไปก่อนแล้วค่อยมาสู่นะ
มาสู่เมีย ไป อ๋อเจ้า
เออแต่เห็นแต่เมียเมียว่าหลานนางแป้งว่าไปกรุงเทพบ่เห็นมาจักเท่าปีบ่แม่นฮอดแล้วบ่สามสิบปี
เออมาสิฮอดแล้วแต่ข่อยมาอยู่นี่ก็ยังว่าสิฮอด
พุ่นแหละสามสิบปลายปีพุ่นแหละปานนั้นแหละ เออแต่เฮิงๆหั่นนะ
เจ็ดแปดปีเลย
เจ้าเจ้า
เออ
เดี๋ยวจังได๋ก็ข้อยสิไปตอนนี้ก็ได้เนาะ
เออ เออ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 ขอบใจขอบใจขอบใจ
สิไปสอบถามเฮา ขอบใจเด้อเด้อแม่เฒ่า
เออจะอวยพร
เออ แม่นแม่นแม่น
อันนี้ก็คือมาตามหาน้องที่แรกก็บ่พรก็บ่ได้ตั้งใจมาตามหาน้องพี่น้องก็คือสิมาสอบถามเพิ่นแล้วเพิ่นก็ว่าน้องเพิ่นเสียเนาะ
อืม อืมแม่น
ส่วนคนนี้ก็ก็คือกันเนาะเออเดี๋ยวบ่พรก็สิไปบ้านโคกแล้งต่อเนาะพี่น้องเพื่อจะไปสัมภาษณ์พ่อของคนที่เสียโดยตรงเลยเนาะ
แม่น แม่นแม่น แม่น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 
อ่ะขอบใจหลายเด้อ
จ้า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 ขอบใจขอบใจใจพร
จะอวยพรจะอวยพร
จ้าจ้าจ้า
ขอบใจขอบใจขอบใจ
อ่าขอบใจหลายอัน
ใจ เออ
เอ่อปันกันกินเด้อนั่นนี่เด้อ
จ้าจ้าบ่เป็นหยังอ้าว
ให้เลย
เออจะอวยพรเด้
ใจพรใจพรแล้ว
อ่า
อ
ขอบใจขอบใจ
อ่าอ่า
ให้โชคให้มัน
เออจื้อแล้วเนาะชื่อเนาะ
รับให้รวย
กี้แก้วเนาะ
กี่แก้วกี่แก้วจ้าจ้ากี่แก้ว
แก้ว